อ้าว มาเจอกันอีกแล้วนะครับ รายการตลอนทัวร์ อันนี้มาตลาด เทพเจริญเก้านะครับ ตรง ถนน พันนกสายสี่ตัดใหม่นะครับ มาช่วงเช้า เขาก็มีเปิด ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตลาดนี้เคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ มาช่วง บ่ายๆ คนจะเยอะ อันนี้เป็น ร้านเด่นเลยนะ ช่วงเช้าเขาเปิดเร็ว เปิดช่วงเช้าเลย นะครับ เคบับ เคบับ นะครับ สี่สิบบาท เริ่มต้น สี่สิบบาท นะครับ ก็รสชาติโอเคนะ ผมว่า นะครับ ซื้อ แบบ ไก่บวกผักเลยนะ เบสิกเลย สี่สิบบาท สองอันแปดสิบ นะครับ มันมีแบบชีสแบบอะไรด้วยนะ จะลองกินแบบธรรมดาก่อน เคบับไม่เคย ไม่ค่อยได้เคยกินเท่าไหร่นะ จะมีคล้ายๆ คล้ายๆก็เป็นของไอ้อะไรอะนะครับ นะครับ ก็เป็นไก่ห่อด้วย แป้งโรตีใส่ซอสนะ อร่อยดีนะครับ สำหรับคนเบื่อข้าว เบื่อก๋วยเตี๋ยว ก็กินเคบับแทนนะครับ อันนี้ก็ถ่ายให้ดูวิธีการทำเลยนะ เดี๋ยวจะเอากลับไปทำ แต่ <laughs> คงไม่ไหวหรอก เพราะว่าไอ้แผ่นโรตีไม่รู้ซื้อที่ไหนนะ แผ่นโรตีเขาอร่อยนะ เขาอร่อยดี นะครับ ยืนถ่ายอยู่สักพักหนึ่ง เนี่ย แล้วก็ กลับไปกิน ที่บ้าน นะครับ แล้วรสชาติโอเคนะ รสชาติอร่อย นะครับ ตามมาตรฐานนะ สี่สิบบาท ถือว่า สี่สิบบาทคุ้มอร่อยดี นะครับ ไม่รู้ว่าที่ ขึ้นชื่อจะเป็นที่ไหนนะ นะครับ อันนี้มาตลาด อีกที่หนึ่งนะครับ เป็น food villa ราชพฤกษ์นะครับ เคยมาปีที่แล้ว ปีนี้ก็ แวะมานิดนึงหลังโควิดเป็นยังไงบ้างนะครับ ปรากฏว่ารถเต็ม <laughs> มาตอนช่วงเช้านะครับ เก้าโมงสิบโมงนะครับ นะครับ ร้านเปิด ครึ่งกว่าเลยนะ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ แปด เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ร้านเปิด นะครับ ข้างหน้าเป็นตลาดสดนะ ข้างหลังเป็นตลาดสำเร็จ อาหารสำเร็จรูป อาหารราคาเรทจะ กลางๆถึงค่อนข้างสูงนะครับ เนี่ยอาหาร ทั่วไปก็มีนะ ขนมใส่ไส้อะไรอย่างเงี้ยนะ นะครับ เขาก็มีเช็ค อุณหภูมิแอลกอฮอล์มี ทุกทางเข้าออกนะ ก็ดีก็ดีนะครับผมก็ไปเดินแวบๆหน่อย ดูสำรวจดูทั่วๆไปว่ามีอะไรน่ากินบ้างนะครับ มีซีฟู้ดด้วยเห็นไหม ไม่ได้ถามราคาเหมือนกันนะเดี๋ยวรอบหน้าจะไปถามราคาดู ถ้าไม่แพง จะซื้อกินที่นี่นะจะไม่ได้ไป ที่ สมุทร สมุทรสาครนะ นะครับบรรยากาศร่มรื่นครับมีปลงมีปลาให้ดูด้วย เดี๋ยวดิอ๋อ นะ มีปลงมีปลาให้ดูด้วย อันนี้ปลาผู้ชายปลาครับ บรรยากาศดีร่มรื่นครับ เลยมานิดนึงเป็น The Circle นะครับ เก้าโมงสิบโมงก็ ยังไม่มี เขาน่าจะเปิดช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะ นะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นร้านร้านแบรนด์เนี่ย Starbucks อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะเป็นร้านแบรนด์ดังๆนะครับ Greyhound อะไรอย่างเงี้ยนะ Greyhound ยังไม่เปิดมั้งรู้สึก นะครับแต่เขาก็เตรียมตัวร้านต่างๆเขาเตรียมตัวเปิดกันนะ นะครับนี่ตู้จะถ่ายเมื่อวานนะ นะครับ อันนี้ ช่วงบ่ายๆก็ไปส่งโน้ตบุ๊กให้ลูกค้า นะครับพระรามห้าฝนโอ้โหดูดิ ฝนตกอย่างหนัก นะครับ บ่ายสาม ช่วงบ่ายสามฝนตกหนักมาก นะครับ ก็ขับช้าๆนะฝนตกแล้วขับช้าๆนะไม่ต้องไม่ต้องรีบ ขับไปเรื่อยๆรถใหม่รถเก่านะไม่มีไม่ได้ไม่มี ไม่มี ทั้งสิ้นนะขับช้าไว้ก่อนนะครับขับตามคันหน้า รักษาระดับ ระยะห่างนะครับ มื้อเย็น มาที่ นะครับ ร้านเฮียตือนะครับตรงสายหนึ่งนะครับมีก๋วยเตี๋ยวและสเต็ก โอ้เห็นแล้วก็น้ำลายไหลนะครับ ไปกินมาเมื่อวานนะร้านก็เปิดนะครับเปิดแล้วก็นั่งได้นะครับ นั่งโอ open air ได้นะครับ อันนี้ก็ไปสายห้าอีกแล้วนะครับไปก๋วยเตี๋ยวโอ่งนะครับสายห้า หน้าร้าน หน้าร้านเหมือนไม่มีอะไรนะ หน้าร้านเป็นก๋วยเตี๋ยวโอ่งก็อยู่ริมถนนนะครับเออร้านก๋วยเตี๋ยวโอ่งก็คงเป็นก๋วยเตี๋ยวธรรมดาใช่ไหม เดินเข้าไปนะครับ มีข้าวขาหมูอะไรอร่อยเหมือนกันนะครับมีเตี๋ยวโอ่ง นะครับเลยใส่ห้าไปหน่อยอ่ะ นะลอง search ใน Google Map เอานะครับ เดินเข้าเข้าไป อ้าวแม่เจ้า มี มีบ่อน้ำด้วยนะครับ ข้างในมีอีก สามสี่ ร้านนะ นะครับ มีอีก สามสี่ ร้าน มีคาเฟ่ มีนู่นนี่นั่น โอ้โห เยอะแยะเลยครับ ก็ลองไปแวะดูกันนะ ผมก็จำชื่อร้านไม่ได้ เรือเรือโคโค่อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเพียบเลยดูดิ นะครับ เดินเข้าไปได้เลยนะครับ นี่เป็นก๋วยเตี๋ยว นะครับ ก๋วยเตี๋ยว เกาเหลา ก๋วยเตี๋ยว ข้าวขาหมูนะครับ นะครับ เพียบนะครับ โอ้ข้าวจานมันเริ่มอ่ะ นะครับ ลูกชิ้นก็อร่อย ลูกชิ้นอร่อย นี่เป็นลูกชิ้นลิซ่าป่ะมัน <laughs> อร่อยดี ลูกชิ้นอร่อยนะครับ เลยไปอีกหน่อยนึงนะครับ เป็นร้าน คันนาคาเฟ่นะครับ เลยไปหน่อยนึงนะ อยู่ฝั่งเดียวกันนี่แหละนะครับ เลยขับเลยไปหน่อยนึง ห้าที สิบนาที นะครับ อยู่กับร้านเสื้อแตงโมด้วยนะครับ เสื้อแตงโมนี่ก็ดังนะ ขายมานานมากนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นเจ้าของเดียวกันหรือเปล่า ครับ ร้านแตงโมก็ตกแต่งสวยนะ มีจักรมีจักรนะครับ นี่เป็น โซนด้านนอกให้นั่ง ชิลกันนะครับ ไปแต่เช้าเลยนะ ยังไม่มีใครมาเลย เรา ไปถึงนั่นเก้าโมง นะครับ ยังไม่มีใครมา พนักงานยังไม่มาเลยเนี่ย รอสักประมาณ สิบนาทีนะครับ พนักงาน ก็จะมาชงกาแฟให้กินกัน นะครับ กาแฟก็อร่อยดีนะ ก็ ซื้อมากินก็อร่อยดี สถานที่ตกแต่งด้านในโอเคเลยนะ ตอนแรกผมไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นเออสถานแบบ น่าจะเป็นร้านเล็กๆชิลๆอะไรอย่างเงี้ยนะ เออผมก็ตอนแรกเอ๊ะจะจะเราจะได้ถ่ายหรือเปล่า ปรากฏว่าข้างในจะทำดีทำสวยมากเลยนะครับ ตกแต่งหลายร้านนะครับ หลายร้านเลยนะ แต่โซนนี้เขาไม่ได้เดินเข้าไปนะ ไม่รู้เป็นบ้านใครหรือเปล่า นะครับ นะผิดคาดเลยไอ้เตี๋ยวโอ่งก็ด้านในก็หลายร้านนะทำตกแต่งหลายร้าน นี่ก็หลายร้านนะครับ ดูดีไม่ดีถึงสิบด้วย นะ ดูดีเนี่ยโต๊ะเก้าอี้ นะครับสวย นะติดกับร้านเสื้อแตงโมเนี่ยนะฮะร้านเสื้อแตงโมก็ดังมากเปิดเมื่อก่อนเปิดมาบุญคลองเปิด เยอะแยะเลยเนี่ยนะคันนาคาเฟ่แน่นอนมีควายครับ <laughs> มีควายให้ดูกันนะครับ ควายก็เดิน เดินมากินหญ้าเดินลงน้ำว่ายน้ำนะครับ นะ แต่เราเราก็จะไม่ได้ ใกล้ชิดควายมากนักนะครับ คงไม่ได้ข้ามกรงเข้าไปเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะขวิดเอานะครับ เนี่ยมันก็จะเล่นน้ำอยู่นะครับ หลายตัวเลย ยี่สิบตัวได้นะครับ สบายมากควายที่นี่สบายมากเลยนะ ไม่ต้องไถนานะ กินแล้วก็ว่ายน้ำเล่น กินแล้วก็ว่ายน้ำเล่นนะ สบายมีความสุข นะครับ แต่ลงไม่ได้นะ น้ำค่อนข้างสกปรก <laughs> นะครับ ควายเยอะมากเลย นะครับ แล้วคันนาคาเฟ่ เลยสายห้าไปหน่อย ลองไปเที่ยวกันนะครับ ผิดคาดนะ ใหญ่สถานที่ใหญ่ เป็นสิบไร่ น่าจะเป็นสิบไร่นะ ด้านหน้าก็คงไม่เยอะ นะครับ ถ้าด้านในก็น่าจะลึกเข้าไปนะครับ ไม่รู้ของใคร